ตามรอยเสด็จประพาสต้นพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จเขาดิน 2449 องค์การบริหารส่วนตำบลเขาดินร่วมกับหลายภาคส่วนในพื้นที่ ชาวชุมชนและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุทัยธานี รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ร่วมจัดงานขึ้นอีกครั้งในปี 2557 ระหว่างวันที่ 29-31 สิงหาคมนี้ ณ วัดเขาดินใต้ ตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์บรรยากาศงานแถลงข่าวจัดการแต่งกายแบบย้อนยุคในช่วงรัชสมัยรัชกาลที่ 5 มีนายวัฒนากรผิวผ่อง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาดิน นายวัฒนพงษ์โพนิ่มแดง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุทัยธานี คุณวัฒนาพรนาคสวัสดิ์พัฒนาการอำเภอเก้าเลี้ยว ร่วมให้รายละเอียดการจัดงาน โดยวัตถุประสงค์เพื่อให้คนไทยรับรู้ถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ ซึ่งประเทศไทยนั้นประกอบด้วย 3 สถาบันหลัก ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ที่จะก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในชาติ และเมื่อประชาชนได้รับรู้ความสำคัญในสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว สิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของคนไทย คือการทดแทนบุญคุณ ความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ โดยหวังว่าการจัดงานครั้งนี้จะมีประชาชนในพื้นที่มาร่วมงาน เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่รัชกาลที่ 5 ทรงประกาศเลิกทาสทำให้คนไทยมีสิทธิเท่าเทียมกัน สามารถทำมาหากินเลี้ยงชีพได้ด้วยตนเอง อยู่อย่างเป็นสุขตราบเท่าทุกวันนี้ ภายในงานมีกิจกรรมให้ร่วมรับชมอย่างสนุกสนาน โดยจัดบรรยากาศย้อนยุคแบบงานวัด ทานอาหารอร่อย จัดไฟแสงเสียง จุดพลุงดงามตระการตา การประกวดนางทาสซึ่งถือเป็นเวทีเริ่มต้นของสาวงามเกือบทุกคน ก่อนก้าวสู่เวทีระดับสากล ในวันแรกจะประกวดในชุดผ้าแถบสมัยยังเป็นทาส เมื่อผ่านเข้ารอบสู่วันที่2 สาวงามจะสวมชุดไทยประยุกต์ เปรียบเสมือนหลังจากเลิกทาสแล้ว ซึ่งจะเชิญชวนสาวไทยทั่วประเทศที่มีความมั่นใจในความงาม และความสามารถร่วมประกวดได้ ไม่จำกัดพื้นที่ อายุระหว่าง 18-25 ปี ตั้งแต่วันนี้ถึง 25 สิงหาคม รับจำนวนจำกัดเพียง 20 คนเท่านั้น และยังมีสาวงามในภาคบันเทิง ประกวดนางทาสรุ่นอายุ 60 ปีขึ้นไป สร้างความสนุกสนานแก่ผู้ชมในงานอย่างแน่นอนนอกจากนี้ความโดดเด่นในพื้นที่ของอำเภอเก้าเลี้ยว ยังมีศาสนสถานที่สำคัญให้ท่องเที่ยวชื่นชม ไหว้พระเสริมบารมี และร่วมภาคภูมิใจกับวิถีความพอเพียงของกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะลิ โดยอำเภอเก้าเลี้ยวนั้นเป็นแหล่งผลิตใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ จึงนำเรื่องของการร้อยมาลัยมะลิ มาร่วมประกวดนำเสนอให้รับทราบถึงอาชีพเศรษฐกิจ และฝีมืออันประณีตของคนไทย ที่มีการสืบทอดด้านงานฝีมือมาทุกยุคทุกสมัย มีให้ชมภายในงานนี้อีกด้วย
ในงานตามรอยเสด็จประพาสต้นพระพุทธเจ้าหลวง เสด็จเขาดินพศ 2449 ประจำปี 2557 นี้นะครับ ผมอยากเชิญชวนให้กับพี่น้องในตำบลใกล้เคียงตำบลเขาดิน ในจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยมาร่วมกันภาคภูมิใจในพระมหากษัตริย์ของเราที่มีมาในอดีต พระพุทธเจ้าหลวงท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณกับคนไทยอย่างล้นพ้นนะครับ ในปีนี้เราเน้นที่พระราชดำริเรื่องเลิกทาสนะครับ เราเป็นไทยทุกวันนี้เพราะพระองค์ท่านประกาศเลิกทาสในสมัยพระองค์นะครับ สิ่งเหล่านี้คนรุ่นหลังเนี่ยต้องระลึกถึงและก็ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านอย่างมาก เพราะฉะนั้นผมก็จะจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมกันภาคภูมิใจ ในงานเรามีการแสดงต่างๆ ซึ่งย้อนรอยในพระราชกรณียของท่านเนี่ยทุกรายการมีเรื่องไฟฟ้าประปารถไฟนะครับ มีการประกวดธิดานางทาสนะครับ ให้เราได้ระลึกถึงมีประกวดวงแคน ซึ่งเป็นอาชีพที่คนเขาดินและคนใกล้เคียงเนี่ยใช้ดำรงชีวิตนะครับ สิ่งเหล่านี้เราจะต้องมาร่วมกันรักษาไว้ และก็ให้คนทั่วๆไปได้ร่วมกันภาคภูมิใจด้วยว่าตำบลเขาดินของผมเนี่ยมีสิ่งดีๆมากมาย
ททท.อุทัยเนี่ยเราก็จะดำเนินการส่งเสริมการเสด็จประพาสต้นทั้ง 9 จุดของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ และทุกจุดที่มีเราก็จะส่งเสริมกิจกรรมโดยเอานักท่องเที่ยวเข้ามายังพื้นที่นะครับ อย่างเช่นของเขาดินเนี่ยเราก็เตรียมที่จะเอานักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียงคือสระบุรีนะครับ ไม่น้อยกว่า100 คนที่จะมาชมตลาด ซึ่งปีนี้การท่องเที่ยวก็ดูแลเรื่องตลาดย้อนยุค และกิจกรรมในตลาดจะมีอย่างไร ติดตามชมนะครับ 29 ถึง 31 สิงหา ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ 056-514-651 ถึง 2 ไม่มีวันหยุดราชการนะครับ ยินดีนะครับ คอนหวันไม่ไกลอย่างที่คิด เดินทาง 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ
ท่องเที่ยวย้อนยุควิถีไทย รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ร่วมงานตามรอยเสด็จประพาสต้น เสด็จเขาดิน วันที่ 29-31 สิงหาคมนี้ ณ วัดเขาดินใต้ ตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์